ค่ะสวัสดีลูกค้า Hiyu ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาเพิ่มแล้วนะ กับทรงเซอร์เซอร์แบบนี้นะคะ ลูกค้าเมื่อวานเนี่ยที่เรารีวิวไปนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทอง แต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้ามาเพิ่มเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้นะเหมาะมากนะคะใครที่ไม่อยากได้สีสว่างนะ ลูกค้าชอบแบบสีเข้มๆนะคะ เน้นธรรมชาติใส่ในชีวิตประจำวันได้นะ ลูกค้าเลือกเป็นสีนี้ไปเลยนะคะ ทรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับทรงนี้เนี่ยเหมือนที่เราบอกไปเมื่อวานนะ ทรงนี้นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบทอด้านหน้าแสกได้8เซนเปลี่ยนแสกได้นะคะ เป็นทอยกโคนนะคะ รวบมัดได้เกล้าได้เปลี่ยนแสกได้ไหมหนีบตรงทำลอนได้นะคะ ส่วนลักษณะทรงนี้เนี่ยจะทำมาแบบด้านบนก็จะตรงนิดนึงนะ เน้นเซอร์เซอร์ยกโคนแบบนี้เปลี่ยนแสกได้นะคะ ส่วนปลายเนี่ยก็จะงุ้มเข้าทรงแบบนี้นะคะ ปลายสไลด์สวยมากนะลูกค้าเปลี่ยนแสกได้นะคะ เป็นทอแสกได้8เซนเวลาลูกค้าแสกเนี่ยก็จะเห็นเป็นการทอแบบนี้นะคะ ด้านบนเป็นโคนยกเปลี่ยนแสกได้นะคะ เวลาเปลี่ยนแสกเปลี่ยนยังไงนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากให้มันแบบอยู่ทรงเปลี่ยนแสกเลย ก็สามารถที่จะใช้ไดร์เป่าหรืออัดสเปรย์เพิ่มได้นะคะ แบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะหวีไปให้ดูแบบนี้นะคะ นี่เลยแบบนี้นะ นี่ใครที่แบบอยากเปลี่ยนแสกนะคะ ยกแบบนี้ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนี้ไปบอกเลยว่าสวยมาก ให้ดูด้านหลังนะคะ เวลาหวีก็แบบนี้นะ ด้านหลังเนี่ยลูกค้าสังเกตดูนะคะสำหรับทรงนี้เนี่ยด้านบนมันก็จะตรงนะ ตรงปลายมันก็จะเป็นสไลด์แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย ไม่ค่อยที่จะแบบไม่ได้ลอนมากนะคะ ไม่ได้ลอนมากไม่ได้ตรงมากเหมาะใครที่แบบอยากได้แบบเน้นธรรมชาตินะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ความยาวเนี่ยก็ไม่ได้ยาวหรือว่าสั้นมากนะ จะอยู่ประมาณพอดีนะคะ ถ้าใส่จริงเนี่ยตัวนี้ก็จะประมาณ 20-22 นิ้วเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ตัวสูงนิดนึงก็จะอยู่ประมาณราวนมนะคะ หรือว่าใครที่แบบอาจจะแบบตัวเล็กนิดนึงก็อาจจะอยู่ประมาณหลังนะคะ ก็เลยลงมานะ นี่เลยนี่